สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูม็อคค่าเย็นค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เราจะใช้ผงเนสกาแฟนะคะ เนสกาแฟเรดคัพค่ะ ต่อด้วยนะคะโกโก้ค่ะ นมข้นค่ะ นมพองค่ะ แล้วก็คอฟฟี่เมทค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่เนสกาแฟค่ะ สามช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ สองช้อนชานะคะ คอฟฟี่เมท หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำร้อนนะคะ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่นมข้น สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ สูตรนี้จะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราเอาความหวานจากนมข้นนะคะ สุดท้ายนะคะ นมพองมันเนยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมจัดใส่เสิร์ฟแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ค่ะ จากนั้นใส่ในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาค่ะ เราจะใส่ฟองนมนะคะ